สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาธุ 99 คำทำนายเรื่องการงาน การเงินและความรักในเดือนมกราคม 2566 ของลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน คลิปนี้มีวันสุดปังเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มพูดคุยดวงกันในวันนี้ เพื่อนๆอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดวันสุดปังและเตรียมตัวรับมือกันอย่างเต็มคาราเบล เพื่อความปังตลอดทั้งปีกันเลยจ้า มาเริ่มต้นกันเลยด้วยเรื่องการงานและการเงิน เพื่อนๆชาวพฤษภอาจจะต้องใช้ความอดทนมากหน่อยในเดือนนี้ การเริ่มต้นงานใหม่หรือเริ่มธุรกิจการงานใหม่ๆยังคงมีความล่าช้าไม่ได้ดังใจ แต่ถ้าเพื่อนๆหยิบงานเก่าหรือธุรกิจเก่าๆที่เคยพับโปรเจกต์ไปแล้วแล้วก็เอามาปัดฝุ่นปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ขอคำแนะนำจากผู้รู้ มันจะช่วยทำให้เพื่อนๆมีโอกาสปังได้เลย โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลัง จะมีคนเห็นความสามารถและหยิบยื่นโอกาสให้ หลังจากที่เพื่อนๆชุบชีวิตงานเก่าหรือธุรกิจเก่าๆสำเร็จ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจทำธุรกิจ หลังวันที่ 22 มกราคม จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเพื่อนๆ ที่จะได้ลงทุนในธุรกิจเกี่ยวกับความงาม เสื้อผ้า การออกแบบ หรืองานฝีมือต่างๆนะคะ การเงินของเพื่อนๆชาวพฤษภจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการทำงานเสริมหรือการลงทุนต่างๆ แต่ในช่วงครึ่งหลัง เพื่อนๆอาจจะต้องเครียดเรื่องเงินเงินทองทองอยู่สักหน่อยเพราะจะมีเรื่องต้องเสียเงินก้อนโตแบบไม่ได้อะไรเลย อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับที่ดินหรือที่อยู่อาศัย มีเรื่องผิดใจอย่างมากกับคนรอบข้าง ถึงขั้นอาจจะถูกฟ้องร้องกันเลยก็เป็นได้ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆควรที่จะหลีกเลี่ยงการทำอะไรเสี่ยงๆหรือมีข้อพิพาท ระมัดระวังการอ่านเอกสาร การมอบหมาย หรือการตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะเซ็นสัญญาใดๆนะคะ เตือนแล้วนะ เรื่องความรัก สำหรับเพื่อนๆชาวพฤษภที่เป็นโสด อาจจะมีความหวานที่เข้ามาทำให้ชุ่มชื่นหัวใจอยู่บ้างในช่วงต้นเดือน แต่ก็แค่วูบวูบวาบวาบมาแนวแบบมาให้อยากแล้วก็จากไป ส่วนเพื่อนๆที่มีความรักอยู่แล้ว ในเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการพิสูจน์ความรักเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรก เรียกได้ว่างานเข้ากันรัวๆ โดยเฉพาะบุคคลที่3จะมาเป็นตัวเอกของเรื่องนี้ เรื่องราวผิดหูผิดใจจะเกิดขึ้นได้ไม่เว้นแต่ละวัน ขอบอกเลยนะคะว่า ความสดใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย มันจะมาพร้อมกับหายนะนะ จะมีโอกาสสูงมากที่ความรักของเพื่อนๆจะถึงขั้นเลิกลากันเลยทีเดียว เตือนแล้วนะ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญนั่นก็คือ วันสุดปังนำโชค ขยับมาใกล้ๆแล้วเตรียมกระดาษปากกาให้พร้อมค่ะ เริ่มกันเลยนะ วันสุดปังนำโชคด้านการงาน คือวันที่ 5 มกราคม 10 มกราคม 11 มกราคม และ 29 มกราคม วันสุดปังนำโชคด้านการเงินคือวันที่ 1 11 20 และ 29 มกราคม วันสุดปังนำโชคด้านความรักก็คือวันที่ 2 20 23 และ 29 มกราคมจ้า ฝากเพื่อนๆติดตามสรุปดวง 2566 ของราศีอื่น รวมทั้งสรุปดวง 12 ราศีรายเดือนได้ในคลิปต่อไป เพื่อเตรียมตัวปังตลอดทั้งปี เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างก็แวะเข้ามาเม้าท์มอยพูดคุยกับเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ พร้อมทั้งให้กำลังใจและติชมเพื่อการพัฒนาต่อไปของช่องสาธุ 99 สุดท้ายนี้ขอบอกว่าใครที่กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ขอให้ปังทั้งปี สาธุ 99 จ้า